เด็กๆอยากฟังนิทาน ต้องพูดจาอ่อนหวาน ผู้หญิงสวัสดีค่ะ ผู้ชายสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้าวันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กตามี นิทานค่ะ มาเล่าให้เด็กฟังหนึ่งเรื่อง ชื่อนิทานมีชื่อเรื่องว่า ฉันชอบกินไอศกรีม ผู้แต่งเรื่องคือนานกฮูก ผู้วาดภาพคือคุณรัติมัยหงส์วิสุทธิกุลนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาฟังนิทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เจ้านกฮูกตัวหนึ่ง อยากบอกกับเพื่อนๆว่า ฉันชอบกินไอศกรีม เพื่อนๆของฉันก็ชอบกินไอศกรีม เด็กๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆของนกฮูก มีตัวอะไรบ้างเอ่ย สิงโตชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย แฮ่ หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมสีแดงแดง ใช่แล้ว ไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ไงล่ะ ส่วนคุณจระเข้เดินขึ้นมาจากหนองน้ำ จระเข้ชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมสีส้ม นั่นก็คือไอศกรีมรสส้มไงล่ะ ส่วนพี่ยีราฟคอยาว เดินเยื้องย่างเข้ามา หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมสีแดงเข้มๆนี้ คือไอศกรีมรส แตงโมไงล่ะ เพื่อนๆ ทันใดนั้นเอง ที่หนองน้ำ ก็มีฮิปโปตัวหนึ่งโผล่บุ้ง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 ขึ้นมา ฮิปโปชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย ฮ่า หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมสีเขียวๆของฉันนะ มันก็คือไอศกรีมรส มะม่วงนั่นเอง แล้ว เจ้าหมาจิ้งจอกน้อยตัวนี้ละจ๊ะ ชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย อุ๊ย หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมสีชมพูชมพู นั่นก็คือ ไอศกรีมรส ลิ้นจี่ไงล่ะจ๊ะ แล้วเจ้าเม่นตัวกลมๆที่มีหนามอยู่รอบตัวละจ๊ะ ชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมที่ฉันชอบกินมีเนื้อสีเหลืองๆจ้ะ มันก็คือไอศกรีมรสทุเรียนไงล่ะเพื่อนๆ เจ้ากอริลลาน้อยโหนต้นไม้ผ่านมา กอริลลาชอบกินไอศกรีมรสอะไรจ๊ะ เอ๊ะ ฉันเห็นเธอมีไอศกรีมอยู่ด้านหลังนะ ฮึ หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมของฉันก็สีเหลืองเหมือนกันจ้ะ ไอศกรีมของฉันเป็นรสกล้วยนะจ๊ะ หันมาทางซ้าย เจอพี่ช้างยืนอยู่ โอ้โอ พี่ช้างชอบกินไอศกรีมรสอะไรคะ พี่ช้างกำลังอร่อยอร่อยเลยจ้ะ หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมของพี่ช้างก็มีสีเหลืองเหมือนกันนะ แต่ว่า เป็นรสสับปะรดนะจ๊ะ อร่อยจังเลย แล้วนกฮูกล่ะจ๊ะ เธอชอบกินไอศกรีมรสอะไร เพื่อนๆลองดูสิจ๊ะ เพื่อนสัตว์ทั้งหลายต่างหันมามองแล้วทำตาโต โอ้ นกฮูกทำไมไอศกรีมของเธอถึงได้สูงเท่ากับตัวฉันเลยนะ พี่ยีราฟกล่าว สิงโตบอกว่าระวังมันจะหล่นไปนะนกฮูกแล้วเธอก็จะอดกินนะ นกฮูกตอบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันถืออย่างระวังเลยฉันชอบกินไอศกรีมทุกรสเลยนะสิเพื่อนๆ แล้วบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ทานไอศกรีมกันอย่างอร็ดอร่อย ไอศกรีมอร่อยอร่อย หอม หวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ แล้วเพื่อนๆชอบกินไอศกรีมเหมือนกับพวกเราหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆชอบ บอกพวกเรามาได้นะจ๊ะ ว่าชอบกินไอศกรีมรสอะไรกันบ้างเอ่ย เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบกันไปแล้ว พี่ยีราฟอยากถามเด็กๆว่า พี่ยีราฟชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ยจำกันได้ไหมครับ ไอศกรีมสีแดงๆใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือไอศกรีมรสแตงโมนั่นเอง แล้วไอศกรีมรสลิ้นจี่ล่ะคะ เอ๊ะรสลิ้นจี่สีชมพู เจ้าสัตว์ตัวไหนชอบรับประทานนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หมาจิ้งจอกน้อยนั่นเอง ชอบกินไอศกรีมรสลิ้นจี่หอมหวาน เย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ แล้วไอศกรีมสีเหลืองๆที่ได้จากกล้วย สัตว์ตัวไหนชอบกินนะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พี่กอริลลานั่นเองชอบกินไอศกรีมรสกล้วยค่ะ เริ่มจากเด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาได้เลยนะคะ ใบงานของเด็กๆจะมีภาพไอศกรีม2แท่งค่ะ แท่งที่1 แท่งที่2 ในนิทานจะเป็นไอศกรีมโคนนะคะ เราจะเริ่มค่ะ เริ่มจากให้เด็กๆเลือกสีชอล์กหรือว่าสีเทียนที่เด็กมีอยู่ที่บ้านนะคะ มาระบายส่วนที่เป็นไม้ไอศกรีมกันก่อนเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ คุณตุ๊กตาเลือกสีอะไรมานะ เด็กลองดูค่ะ เริ่มจากแท่งที่1ไม้ไอศกรีมสี ใช่แล้วค่ะ สีฟ้า เราก็ระบายลงไปค่ะ ต่อมาค่ะ ไม้ไอศกรีมของแท่งที่2ขอเลือกสี สีอะไรเอ่ย สีเขียวอ่อนๆค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกสีระบายไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ สีที่เด็กๆชอบได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เรามาดูตัวเนื้อไอศกรีมทั้งสองแท่งนะคะ แท่งที่หนึ่ง เด็กๆเคยทานไอศกรีมรสช็อกโกแลตไหมคะ รสช็อกโกแลตก็ต้องมีสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ขออนุญาตเลือกสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ สีน้ำตาลเข้ม เราจะระบายลงไป ที่ไอศกรีมแท่งที่หนึ่งค่ะ ระบายได้เลยนะคะเด็กๆ เวลาเราระบายสี มือของเราต้องจับสีให้มั่นคง ใจของเราก็ต้องอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ภาพที่เด็กๆกำลังระบายค่ะ ระบายได้เลยนะคะ อย่าให้เขาออกไปนอกเส้นนะ เดี๋ยวไอศกรีมของเราจะไม่อร่อยนะ เด็กๆเห็นชัดหรือยังคะ ว่าสีน้ำตาลเป็นแบบไหนเอ่ย เหมือนกับไอศกรีมรสช็อกโกแลตที่เด็กๆเคยทานไหมนะ เด็กๆเริ่มเห็นแล้วนะคะ ชัดเจนขึ้นแล้ว สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลก็คือไอศกรีมรสช็อกโกแลตนั่นเอง ต่อมาค่ะ ไอศกรีมแท่งที่สอง เด็กๆเคยทานไอศกรีมรสวานิลาไหมคะ ไอศกรีมรสวานิลา เขาก็จะมีสีนี้ค่ะ สีอะไรคะเด็กๆคะ ไอศกรีมรสวานิลา เขาจะมีสีเหลืองอ่อนๆค่ะเด็กๆคะ สีเหลืองอ่อนๆ ในนิทาน มีไอศกรีมสีเหลืองเหมือนกันที่ทำจากผลไม้ ก็คือไอศกรีมรสอะไรคะเด็กๆ จำได้ไหมคะ ไอศกรีมรสทุเรียน รสกล้วย รสสับปะรด เขาก็จะมีสีเหลืองเหมือนกัน แต่ไอศกรีมแท่งนี้คือไอศกรีม รสวานิลาค่ะเด็กๆคะ สวยยังคะ เมื่อเราระบายสีส่วนนี้แล้ว เรามาดูส่วนบนนะคะ ที่เป็นท็อปปิ้งที่ราดอยู่บนตัวไอศกรีม เราจะใช้กระดาษค่ะ เด็กๆจะได้กระดาษหลากสีนะคะ จากคุณครูไปใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราจะทำอะไรดีนะ ค่ะ เราจะฉีกกระดาษกันเด็กๆคะ ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อมาปะติดบน ส่วนที่เป็นท็อปปิ้งนั่นเองนะคะ เด็กๆมีกระดาษอยู่หลายสีนะคะ เตรียมภาชนะมาได้เลยค่ะ เลือกกระดาษ มาแผ่นหนึ่งก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆฉีกกระดาษให้เป็นเส้นก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้กระดาษมาหนึ่งเส้นแล้ว ให้เด็กๆค่ะ จับนะคะ หมุนข้อมือมือขวาเข้ามาหาตัว และมือซ้ายหมุนออกค่ะ ฉีกกระดาษชิ้นเล็กๆค่ะ ค่อยๆฉีกนะคะ เด็กๆจะได้ยินเสียงของกระดาษขณะที่เด็กๆฉีกด้วยนะคะ เด็กๆก็จะฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆไปเรื่อยๆนะคะ หลายๆเส้นเลยค่ะ และหลายๆสีด้วยนะคะ เมื่อฉีกกระดาษได้หลายสีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการปะติดกันเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆฉีกกระดาษได้พอประมาณแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มที่ไอศกรีมแท่งที่1ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีชื่อว่า กาวค่ะ กาวจะช่วยให้กระดาษติดกันได้นะคะ ทากาวลงไปค่ะ บริเวณที่เป็นท็อปปิ้งนี่เอง ค่อยๆทาลงไปนะคะ กาวมีสี อะไรคะเด็กๆ กาวมีสีขาว กาวมีความเหนียวนะคะ ช่วยให้กระดาษติดกันได้ เด็กๆก็เลือกติดกระดาษลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะใช้แทนท็อปปิ้งนะคะ ใช้กระดาษสีสวยๆ ปะติดลงไปค่ะเด็กๆ อันนี้คือการปะติดกระดาษค่ะ ก็เลือกสีที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ หยิบสลับสีลงไปค่ะ เราก็จะเห็นอะไรคะ ความสวยงามของสีต่างๆ พลังกล้ามเนื้อมือของเด็กๆ ที่ช่วยในการฉีกกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ว้าว ไอศกรีมของเราน่าทานจังเลยใช่ไหมคะ ปลายนิ้วของเด็กๆ อาจจะทำไมคะ อาจจะเลอะกาวได้ค่ะ แต่เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ เวลาเรียนศิลปะ มือของเด็กๆก็จะต้อง เลอะกาวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปล้างมือได้ค่ะ ปลายนิ้วของเด็กๆก็จะติดกาวด้วยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างมือกันได้ค่ะ นี่เต็มพื้นที่แล้วนะคะ สวยไหมคะ แท่งที่1ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆค่ะ ปะติดกระดาษ ในส่วนของแท่งที่2ได้เลยนะคะ เมื่อปะติดท็อปปิ้งในไอศกรีมแท่งที่2กันแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้กรรไกรค่ะ ตัดค่ะไอศกรีมทั้งสองแท่งออกมานะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะใช้กรรไกรตัดใบงาน ต้องรอให้ผลงานแห้งก่อนนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ไม้ไอศกรีมค่ะ เราจะหงายภาพแท่งไอศกรีมไปนะคะ ใช้กาวค่ะ ใช้กาวทาลงไป ที่ไอศกรีมแท่งที่1ค่ะ ค่อยๆทาลงไปนะคะเด็กๆ ทาไปจนทั่วแท่งไอศกรีมเลยค่ะ จากนั้นใช้ไม้ไอศกรีมค่ะ วางลงไปในตำแหน่งนี้นะคะ ใช้ไอศกรีมอีกแท่งหนึ่งประกบลงไปเลยค่ะเด็กๆคะวางทับลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ฝ่ามือของเด็กๆค่ะ กดนะคะ ให้ทั้งสองภาพติดกันเลยค่ะ เด็กๆก็จะได้ไอศกรีมรสช็อกโกแลตด้านนี้ และไอศกรีมรสวานิลาค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆสามารถทำผลงานนะคะ แล้วส่งไอศกรีม สวยๆของเด็กๆมาให้คุณครูได้ชื่นชมได้นะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้ประดิษฐ์ไอศกรีมไปคนละ1แท่งแล้วใช่ไหมคะ คุณครูอยากเห็นจังเลยว่าเด็กๆชอบทานไอศกรีมรสอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆส่งภาพผลงานมาที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆได้ค่ะ แล้วรับประทานไอศกรีมให้อร่อยเลยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย